รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดำเนินสะดวกได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เนื่องในวโรกาสวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดำเนินสะดวก ได้ดำเนินการจัดโครงการนิทรรศการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี โดยมีการสาธิตการทำโดนัทจิ๋ว น้ำม่วงชื่นชานชาลาและสอนทำที่คั่นหนังสือ เพื่อจุดประกายแรงบันดาลใจการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่คนไทยทุกคน เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด และเพราะพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของการใฝ่รู้ จึงเกิดเป็นโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในวันคล้ายวันพระราชสมภพและเนื่องในวันรักการอ่าน วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการนิเทศตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานห้องสมุดประชาชนอำเภอดำเนินสะดวก ด้วยหัวใจของผู้ให้บริการความรู้ห้องสมุดประชาชน อำเภอดำเนินสะดวกเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ทั้งด้านสถานที่กิจกรรมและการบริการเพื่อต้อนรับผู้รับบริการทุกท่านในทุกช่วงวัยเพื่อสะท้อนภาพลักษณ์ของแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตที่พร้อมพัฒนาและไม่หยุดนิ่งที่จะยกระดับห้องสมุดประชาชน อำเภอดำเนินสะดวกเป็นดั่งประภาคารแห่งปัญญาที่ส่องแสงนำทางผู้ใฝ่รู้ในทุกช่วงวัย การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดำเนินสะดวกได้รับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ไม่ใช่แค่สถานที่เรียนรู้ แต่คือบ้านของคนรักการเรียนรู้ทุกวัย ไม่ว่าคุณจะเรียนไม่จบอยากเริ่มใหม่ หรืออยากเรียนรู้เพิ่มเรายินดีต้อนรับคุณเสมอ วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ดำเนินการจัดประชุมปฏิบัติการตรวจค่อยผลการเรียนเฉลี่ย จี พี เอ็กซ์ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นเพื่อร่วมกันกลั่นกรองข้อมูลตรวจสอบความครบถ้วนความถูกต้องและยกระดับคุณภาพของระบบประเมินผลทางการศึกษา งานภาคีเครือข่าย วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดำเนินสะดวกได้เข้าร่วมโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดราชบุรี โดยมีการสาธิตการทำโดนัทจิ๋วน้ำม่วงชื่นชานชาลาและน้ำลำไย วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เข้าร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการบูรณาการแผนปฏิบัติงานสร้างพลเมือง และในขณะนี้ที่กำลังดำเนินการอยู่คือการจัดโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย กิจกรรมหลักที่สองขับเคลื่อนหมู่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่ขายเสียงทั้ง สิบสาม ตำบลในอำเภอดำเนินสะดวก เสียงของเรามีคุณค่ากว่าราคาที่ใครจะซื้อได้ร่วมขับเคลื่อนหมู่บ้านของเราสู่การเป็นต้นแบบแห่งประชาธิปไตยที่เข้มแข็งด้วยการรณรงค์ไม่ขายเสียง เพราะการเลือกตั้งที่โปร่งใสเริ่มต้นจากจิตสำนึกของประชาชนทุกคน วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและพัฒนาการออกกำลังกายและกีฬาเพื่อมวลชนให้เป็นวิถีชีวิตในระดับจังหวัดราชบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมผู้ว่าพาออกกำลังกาย เพราะสุขภาพที่ดีคือรากฐานของชีวิตที่มั่นคงจึงเริ่มต้นสร้างวิถีแห่งการดูแลตนเองด้วยพลังง่ายๆจากการขยับกาย กายแข็งแรงใจแกร่งและชุมชนก็แข็งแรงไปพร้อมกัน ด้านการพัฒนาบุคลากรของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดำเนินสะดวก แน่นอนว่าทางผู้บริหารและตัวบุคลากรพร้อมเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอและพร้อมพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพทั้งทางด้านวิชาการเพื่อขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ได้แก่ หนึ่ง การประชุมสรุปผลการดำเนินงานการส่งเสริมการเรียนรู้ของสถานศึกษาในสังกัดไตรมาส หนึ่ง สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง การประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประเมินผลการปฏิบัติงานคือกระบวนการสะท้อนคุณค่าแห่งความทุ่มเทเพื่อพัฒนา ยกระดับและสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานให้พนักงานราชการก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจและมีทิศทางตามนโยบายของกระทรวงการศึกษาธิการ สาม นายทวีสิทธิ์แซมเพชรผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดำเนินสะดวกเข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในและการนำมาตรฐานการศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการการประกาศกำหนดไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดำเนินสะดวกมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและขับเคลื่อนการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ประชาชนและนักศึกษาได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพพร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต